ไม่ทรงค่าไม่ทรงตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะเนาะในตอนในค่ะเตออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาถ่อมโดยเกี่ยวกับเลยลองเงาลายการเมืองอีกนึงว่าจังหนังไหนค่ะในก็อยู่ดีปาร์ตี้โฮเซอร์ เอส เอ็น แอล ดี ตึกโซน เอ็น ยู จี ให้อุบโอตึงปังจุ้มเจ้าคือนำเลอสีในว่าจังหนังไหน อยู่ที่ลงปองจึง เอ็น ยู จี ปืนผาวาตาเต เข็นเตรียมหมู่เปิงเมืองคมตุมฝัดแตรนั่นเตสืบอุบโอจอมจุ้มเกี่ยวข้องเหมือนเจิ้งหนังจุ้มโตแต้นสภาปาฏิการเมืองจุ้มต่งวงก้นแหลจุ้มยิบกองกลางเจ้าคือว่าจังไหนลองในเมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกใหม่สิบสามค่ำปีใต้สองพันหนึ่งปากสิบห้านี้นั่น เหรียญมงสะข้องค่ะเนาะพงลงฝ่ายเมืองคมตุมฝัดแตรลงปอนจึง เอ็น ยู จี ปืนเผาไว้หนังไหนอยู่ที่ ซี อาร์ พี เอช ยามปืนเผาคอจุกมันเมืองคมตุมฝัดแตรไว้ยาวปอกกำหนึ่งเสไว้ขอดพอดลงปองจึง เอ็น ยู จี เย้าขึ้นสืบขอดพอดคอมมาชินตาเข็นเต็มหมู่เปิงเมืองโฮมตุมฝัดแตรอันมีจื่อว่า เอ็น ยู ซี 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 เดสืบเข็นเต็มกว่าตอนสองในยาวย้อนนั้นเกี่ยวกับเลยลองในสีสื่อข่าว อาร์ เอฟ เอ ต้องถามโพนำในกูลองลองปาฏิโฮเซอร์ เอส เอ็น แอล ดี ใจเล็กไว้เนี่ยค่ะ ใจเล็กโพนำในกูลองลองปาฏิโฮเซอร์ เอส เอ็น แอล ดี ลาดปันตั้งหันถึงว่าเมื่ออ่อนตั้งในลอมลอมไม่ใจอยู่ว่า เอ็น ยู จี เตสืบเข็นเตรียมเฮ็ดสร้างกว่าหั่งก้วยไหนก้วยกาวาปอดไลหันคอปืนเผาของพ้องลงฝ่ายเมืองคมตมฝัดแตรปืนเผาเย้าในกอแค้นใจกว่าอีกหนึ่งย้อนว่าอันเฮาคาใครให้ใครเป็นใน ให้เป็นเส้นตั้งกูฝ่ายฝ่ายโฮมกันเฮ็ดสร้างเขียนเต็มกว่านั้นก้อยว่าจังไหนเที่ยงลงนึงก็ปันตั้งหันถึงไว้ว่าอยู่ที่ เอ็น ยู จี โหลไลป้าเซ็งกลางใจจุ่มยิบกองกลางเจ้าคือตีในเมืองคมตุ่มป้าเทียงในอยู่ลองใน เมื่อป่นมาใน เอ็น ยู จี ลาดว่าเลยอุบโอกันตั้งจุ่มยิบกองกลางเจ้าคือตีในเมือง มอโคปากแปดสิบเจอในไว้สีลาดว่าเตก่อตั้งตับซึกฝัดแตรฝัดแตรอามี ก้วยกะว่าว่ายมาซ้ำเป็นมาจุ่มเก็ดแขก้นเมือง พี ดี เอฟ อันในย้อนสังอำก่อตั้งไลตับซึกฝัดแตรย้อนอำป้าจุ่มยิบกองการเจ้าคือเลยห้าสั่งว่าอำป้าจุ่มยิบกองการเจ้าคือไหนหันว่าการลุกพื้นในอำอ่องมานไลตีเต้เฮากูฝ่ายฝ่ายโหลเข้าตินเข้ามือคมกันเฮ็ดสร้างไหน เอ็น ยู จี ซ้ำอำถูกลี อำถูกหลีเป็นก้นจั่นที่เรียกว่าเป็นก้นจันเจิกมันก้อยกาวาไลหันว่ามีกลางใจไข่อบโอจอมกูฝ่ายฝ่ายในแลอันในแต่ก็ยินห่มจมจมอยู่ว่าจังไหนเกี่ยวกับเลยลองป้ายวนซึกมันอันว่าป้อฮบซิมยาแปดปาตินกยุ่งยาวเขาเตกุ้มทิ้งในวันเมืองหนังกลางใจเขาไข่เป็นอันว่านั่นก็ใจเล็กตอบลาดว่า ป้ายวนอันในหันถึงว่าเป็นป้ายวนอันจับมาจอม ปานเมื่อป่นมายี่สิบถึงสามสิบปีนั่นยาว ป้ออ่ำมีนกยุง เอ็น แอล ดี สีแลงก็เตกึดสีเขียวสางสีก้วยกาป้ายวนอันในเอามาใจในปานโหปากปียี่สิบเอ็ดอันมีก้นหนุ่มแซนจีแซด เขาในแดงเป็นป้ายวนอันเก่าก้อยมันอ่ำคืดกาบอันก้นเมืองลูกพื้นอยู่ในกออ่ำใจลูกพื้นตาปาตินกยุง เอ็น แอล ดี แลอ่ำใจตาปาติการเมืองอันไหลก้นเมืองลูกพื้นต่อสู้โตตั้งเมืองอยู่ในเป็นตอนตาตึกต่อแปดไล่อุบเปิงเจ้าอาณาอำนาจย้อนนั่นแลอันลองใหญ่มือเหลียวแต่ใครมีไผมี ป้ออ่ำมีเจ้าอาณาอำนาจก็ไหลเย้าอันในเฮาหลงลืมตื้นอำไลเนี่ยค่ะ เลอนั่นในใจเล็กยังปันแห้งใจตึกส่วนว่าอันเฮาลุกพื้นซึกมานเจ้าอำนาจมือเหลียวอำไปถึงตีคืบนาไลในในเสตาก็อำโหลใจตกเนี่ยค่ะเมื่อเหลียวในก็ก้น เอช ซี ที เอ็ม เขาก็โคบตั้งอย่าเผิดลองกินลองย่ำลองห่มลมกำพองย่าจ้อยตะลาอยู่ในมีก้นเมืองตั้งนำตึกไม่ใจวนหันตั้งนา อำออกกว้างใจจ้อมอยู่ว่ามือไหลลองลุกพื้นลงเฮาในเตอ่องหมานก้วยกาเฮาหลงฟางแมนอันหนึ่งเฮาตึกต้ออยู่มือเหลียวในอำเหมือนมือปานหนึ่งเหงเก้าปากห้าสิบแปด หนึ่งเหงเก้าปากหกสิบสองแลหนึ่งเหงเก้าปากแปดสิบแปดเมื่อนั่นซึกมานเขายึดอำนาจก้นเมืองก่อลุกพื้นในกลางใจตึกต้อก้วยกาวาฝ่ายซึกขึ้นอุบเมืองในเสตา อ่อนกันห้าผู้หันว่าการอุบเปิงเจ้าอำนาจมันอำหลีอันอำเหมือน เมื่อนั่นแต่ก็ ปอกในค่ะเนาะก้นเมืองโตตั้งเมืองโฮมตุมห้าผู้หันแจงแล้งไว้เส อ่อนกันลูกหื่นตึกต้ออำถาดอำไว้ต่อถึงเมื่อเร็วแลยุ่มยำว่าการลุกพื้นเจ้าอำนาจปอกในได้ออกมานอยู่นะคะ อยู่ที่ปาร์ตี้โฮเซอร์ เอส เอ็น แอล ดี ซี ได้สืบสานคาดซึกมันยึดอำนาจกว่าต่อป้อถึง ดี ซี อุบโอจอมหลงปองจึง เอ็น ยู จี กว่าก้วยกาวาตึกส่วนว่า เอ็น ยู จี ในถูกลีเลยไว้น้ำหนักเหนือการโฮมมือเฮ็ดสร้างจอมจุ่มเจ้าคือนำเหลือเสนในอยู่ว่าจังไหนค่ะอ๋ออ๋อค่ะพี่ๆน้องๆเฮาค่ะเนี่ยก็เป็น ငဝ်းလၢႆးเกี่ยวกับเลยลองการวันการเมืองนะคะเนาะเกี่ยวกับเลยลองการเมืองใต้ก็ว่าไรนะคะค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ค่ะดีฮับถอมพันเอ็นปันแห้งนะคะนะหนังฮือพี่ๆน้องๆเฮาค่ะเตโฮเงาลายคือตันกูมือวันนั่นก็แคนดอทเตไว้ Subscribe เสกัมนะคะเนาะบ่มีลองหลากหลายจึงหือจึงหามาไหนก็เตมาเปิ้นแพ่ปันพี่น้องค่ะให้ไลฮับพกข้อมูลก่ออยู่ว่าไหนค่ะอ้อย้อนให้กูก็อยู่เลยกินวางและขึ้นเยไม่ทรงรถเพกันเสกัมค่ะเนาะไม่ทรงค่ะ